สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งค่าให้เห็นเปอร์เซ็นต์แบต ชัดๆทำยังไงในเครื่อง Moto G20 อย่างที่เห็นตรงนี้ก็จะเห็นเปอร์เซ็นต์แบต มันใหญ่ดีนะอันนี้มันไปตั้งค่าตรงไหนตั้งค่าให้มีเปอร์เซ็นต์แบตได้ยังไงอันนี้ก็ต้องเข้าไปในตั้งค่าสิจ๊ะนี่เข้าไปในตั้งค่าของเครื่องนะ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกคำว่านี่เปอร์นี่แบตเตอรี่เนี่ยเห็นไหมแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่ได้เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่กดเข้าไปในแบตเตอรี่เนี่ยข้างล่างตรงนี้มันจะมีคำว่าเปอร์เซ็นต์แบตเห็นไหมอันเนี้ยฟังก์ชันเนี้ยเปิดอยู่ถ้าไม่อยากให้มี ก็ปิดสิพี่มันจะไปยากอะไร ปิดเสร็จก็ไม่เห็นละเปอร์เซ็นต์แบตไม่มีแต่มันจะ work เหรอ ผมชอบให้มีนะผมจะรู้ว่าควรใช้อีกเยอะ คือมันจะได้รู้ว่าควรจะตะบี้ตะบันต่อไปได้ไหม มีเถอะผมชอบบางคนไม่ชอบก็ปิดไปนะจ๊ะพี่โอ้โห อันนี้อยากให้เห็นชัดหรือไม่ชัดเนี่ยมันจะตัวเล็กตัวใหญ่ได้นะแต่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่นี่มันไปผกผันกับไปผกผันกับค่าของอะไรบางอย่างเราไปดูกันย้อนออกมาแล้วเราไปดูตรงการแสดงผลนี่การแสดงผลนะคุณจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์แบตในเครื่องนี้โอ้โหมันใหญ่จัง กดเข้าไปในการแสดงผลเสร็จแล้วก็ไปแตะตรงคำว่าขั้นสูงตรงนี้นี่แตะลงไปจึ๊ก แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างเสียหน่อยหนึ่งนี่เราก็จะเห็นเรื่องขนาดอักษรเห็นไหมขนาดอักษรกดลงไปในขนาดอักษร สังเกตเปอร์เซ็นต์แบตนะ ตอนนี้เนี่ยผมตั้งค่าตัวอักษรเนี่ยมันเป็นขนาดใหญ่สุดนะเราทดลองให้มันเล็กลงแล้วสังเกตเปอร์เซ็นต์แบตถ้าเกิดมันเล็กจะเกิดอะไรขึ้นนี่กดจึ๊กลงไปเห็นไหมเปอร์เซ็นต์แบตมีขนาดเล็กลงในทันที มันผกผันกับการตั้งค่าของตัวขนาดตัวอักษรในเครื่องด้วยนะพี่บางคนบอกว่าเอ้ยผมอยากได้เปอร์เซ็นต์แบตใหญ่ๆ แต่ตัวอักษรมันไม่ต้องใหญ่ไปด้วยได้ไหม มันไม่ได้พี่มันค่ามันผกผันตามกันมันใหญ่มันก็ใหญ่หมดนั่นแหละอาจจะบอกว่าถ้าอยากได้ขนาดของเปอร์เซ็นต์แบตใหญ่ๆก็ให้มาตั้งค่าตัวอักษรให้มีขนาดใหญ่อย่างนี้มันก็จะใหญ่ขึ้นมาโอเคอีกอันหนึ่งที่มันเป็นค่าผกผันกันนะย้อนกลับนะกดย้อนกลับเด้อนี่ แล้วเราก็ไปกดตรงนี่ขนาดแสดงภาพกดลงไป ตรงนี้มันก็ผกผันตามกันเช่นเดียวกันนะสมมุติเรากดให้มันใหญ่ขึ้น คุณก็จะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์ใหญ่เปอร์เซ็นต์แบตนี่มันใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงแต่ถ้าคุณไปปรับให้มันเล็ก นี่ปรับให้มันเล็กปั๊บนี่เปอร์เซ็นต์แบตตัวข้างบนมันก็เล็กเช่นเดียวกันโอเคไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะผกผันตามค่านี่แหละไม่ พี่ขยะขนาดนี้ดีแล้วไม่ต้องคือถ้าใหญ่สุดมันก็เป็นหม้อข้าวหม้อแกงไปอะนะผมว่านะ ผมก็แค่นี้พอแล้วไปดูเครื่องคุณเอาก็แล้วกันเครื่องคุณชอบให้มันมีขนาดไหนในเรื่องตั้งค่าเวลาเรากดไปในตั้งค่าเนี่ยผมคิดว่าขนาดนี้มันก็โอเคนะแต่ถ้าบางคนอยากได้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็จะใหญ่ไปด้วยทุกอย่างใหญ่หมดนะมันก็โอเค ถ้าชอบก็จัดไปก็เอามาฝากกันประมาณนี้สำหรับการตั้งค่าให้เปอร์เซ็นต์แบตเนี่ยมันมีขนาดใหญ่ชัดเจนแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์แบตให้เราดูเพราะตอนที่เปิดเครื่องมามันไม่มีเปอร์เซ็นต์แบตอย่างนี้นะพี่ต้องไปเปิดมันไม่เปิดมันไม่โชว์โอเคไหมมันไม่โชว์ประมาณนี้แหละ แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ